สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับทุกคนวันนี้นะครับนำเรื่องราวประเด็นของมาร์ค มาร์เกซที่จะต้องตามต่อเรื่องของบทลงโทษนะฮะมันกลายเป็นประเด็นที่ร้อนระอุขึ้นมากลายเป็นประเด็นที่เราจะต้องมีการมา พูดคุยกันอีกแล้วนะฮะหลายคนคงแซวผมมาว่าโอ้โหพี่ปุ้ยเนี่ยครับมันไม่จบไม่สิ้นสักทีเหรอประเด็นของมาร์คเนี่ยแน่นอนนะฮะว่าตอนนี้ขั้นตอนเนี่ยมันอยู่ในการยื่นอุทธรณ์กันและอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรที่เกี่ยวกับมาร์ค มาร์เกซเนี่ยหลายคนทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามันคงเป็น Talk of the Town ไปแน่ๆล่ะเพราะว่ามูลค่าทางการตลาดการถูกมองจ้องมองจากคนอื่นนะครับมันถือว่ายังคงเป็นอะไรที่น่าตามต่อน่าสนใจกันอยู่วันยังค่ำครับเดี๋ยวผมจะนำมาเล่านำมาวิเคราะห์นะครับถึงข้อมูลที่ได้รับมาล่าสุดแต่ยังไม่มีการประกาศออกมาแต่อย่างใดนะครับว่าตกลงจะมีการแก้ไขอะไรยังไงไหมในระหว่างที่ผมอัดคลิปรายการอยู่ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นกว่าๆเนี่ยนะฮะเกือบเกือบห้าโมงเนี่ยแต่ ระหว่าง สองถึงสาม ชั่วโมงกว่าที่เพื่อนๆจะได้รับฟังคลิปนี้อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมานี่ผมต้องขอออกตัวกันไว้ก่อนนะฮะ ในส่วนของสื่อทางสเปนเนี่ยตีข่าวเล่นข่าวครับว่ามีโอกาสสูงมากครับที่คำตัดสินคำยื่นอุทธรณ์ของ Honda จะเป็นผล เขายื่นอุทธรณ์ว่าให้พิจารณาใหม่ว่าโทษเนี่ยมันควรที่จะจบไป หลังจากที่มีการตัดสินในรอบที่สองว่า โทษควรจะยังอยู่นะครับสื่อทางฝั่งสเปนบอกว่าตอนนี้ก็ทางสจวตเนี่ยก็เจอรุกหนักเหมือนกันแล้วก็อาจจะต้องกลืนน้ำลายตัวเองนะครับอาจจะต้องแบบว่า ยื่น ให้ให้ให้ผลประโยชน์กับจำเลยไปก็คือมาร์กก็จะไม่โดนลงโทษอะไรประมาณนั้นแต่ก็ย้ำนะฮะว่าณขณะนี้ยังไม่มีการประกาศมันเป็นแบบนี้ครับทุกคน ประเด็นของ Honda ของมาร์คทำไมเขาไม่ยอมเนี่ย ก็เพราะว่า คำตัดสินเนี่ยมัน ตัดสินออกมาปุ๊บเนี่ยคุณจะไปเปลี่ยนแปลงกฎกติกาเนี่ยไม่ได้หลังจากที่การแข่งขันจบไปแล้วนี่คือสิ่งที่ Honda มองว่ามันไม่แฟร์มันไม่เป็นธรรมกับพวกเขา ในเมื่อตัดสินออกมาแบบนี้หมายความว่าคุณก็จะต้องแบบว่าดำเนินการไปในตอนที่คุณประกาศออกมาตอนแรกแต่อยู่ๆอ้าวนะฮะสองวันผ่านไปแล้วคุณมากลับลำอ่าหลังจากที่คุณโดน กดดันโดนอะไรมาเนี่ยใช่ไหมนั่นมันบ่งบอกว่า ทางพวกเขาเองก็ต้องใช้สิทธิ์ในการที่จะทวงความยุติธรรมตรงนี้ ไอ้เรื่องผิดจริงไม่ผิดจริงเนี่ยเราเรา เลิกเถียงกันเถอะฮะถูกไหมฮะก็คือเข้าใจอยู่ว่าประเด็นในสนามก็คือตามที่ทุกคนได้เห็นนั่นแหละมันไม่ต้องวิเคราะห์อะไรซับซ้อนแต่ตอนนี้ก็คือมาพุ่งเป้าที่การปฏิบัติหน้าที่ของสจวตในสนามดีกว่า เฟรดดี้สเปนเซอร์และก็ทีมงานของเขาเนี่ยก็โดนโจมตีกันเยอะนะฮะ มีการออกมายื่นอุทธรณ์ไปนะครับยื่นอุทธรณ์ไปแต่รู้สึกว่าในวันที่สิบสามเมษายนเนี่ย ก็เหมือนประมาณว่ารอไว้ก่อนคือพิจารณาเนี่ยครับเขาเขารับคำคำยื่นเนี่ย ก็รอเหมือนเหมือนประมาณว่าจะต้องมีการพิจารณาอีกแต่การพิจารณาเนี่ยมันจะต้องจบสิ้นภายในสิ้นเดือนนี้ครับเพราะว่าสนามเฮเรสที่สเปนเนี่ย มาร์คจะกลับมาได้ครับ มาร์คจะกลับมามันจะต้องมีความกระจ่างแจ้งว่าตกลงว่าจะให้ถูกลงโทษไม่ถูกลงโทษอย่างไรเนี่ยใช่ไหม คือมันมีกรณีประเด็นที่เอามาเปรียบเทียบกัน แล้วสจวตของ เอฟ ไอ เอ็ม เนี่ยก็ทำให้พวกเรารู้สึกอะไรวะรู้สึกงงอ่ะ กรณีของ โมโตทรี ครับดาวิดมุนโยสซึ่งก็เป็นนักแข่งสเปนนั่นแหละนะฮะในโมโตสาม โมโตทรีเนี่ย เขาก็ไปปะทะกับสเตฟานโนเนปาครับ แล้วทีนี้ทาง ทาง มุนโยสเนี่ยก็จะได้รับโทษเหมือนกับมาร์ค ก็คือจะต้องเข้า double long lap นะฮะแต่ความพิเศษก็ตรงที่ว่า ในระหว่างนั้นเนี่ย เอฟ ไอ เอ็ม มีการแก้ไขกฎครับ แก้ไขกฎ จากปกติกฎเดิม เดิมก็คือถ้าโดนถ้าคุณไปทำผิดอ่าอย่างมาร์กก็ไปทำผิดที่ปอร์ติเมามุนโยสก็มาทำผิดที่ Circuit of the Americas เนี่ย สนามไหนก็ได้ที่เป็นสนามต่อไปเนี่ยจะต้องได้รับโทษนี่คือคือกฎใหม่ แต่ก่อนแต่ก่อนนั้นมันไม่ใช่ฮะก่อนนั้นก็คือจะต้องเป็นสนามถัดไป แล้วมันก็จะมีเงื่อนไขออกมาว่าโอเคละถ้าไม่มีการประกาศอะไรออกมาก็คือให้ยืนยืนตามกฎนั้นไปแต่ด้วยความที่ เอฟ ไอ เอ็ม คงจะกลัวนะครับว่าเนี่ยประเด็นของมาร์ค มาร์เกซก็ยังไม่จบไม่สิ้นอยู่เนี่ยก็เลยตัดไฟต้นลมนะครับแก้ไขกฎมันซะเลย ซึ่งในกรณีของเดวิดมุนโยสเนี่ยก็คือ จะเป็นคนแรกนะครับที่ถูกใช้กฎนี้ อ่าเขาก็จะไปวิ่ง long lap สองครั้ง double long lap เนี่ยที่เฮเรส ถ้าเกิดว่าเขาลงไม่ได้นะครับจะกรณีไหนก็แล้วแต่โทษก็ยังอยู่กับเขา เขาก็จะได้รับโทษอยู่วันยังค่ำนะฮะนั่นก็คือเป็นกฎใหม่แต่แต่กฎของมาร์กเนี่ยก็คือ เหมือนประมาณว่าเขาก็บอกว่าเขาได้ถามชัดเจนแล้วว่าผมจะถูกลงโทษที่ไหนอ่านะครับทางสจวตก็ยืนยันว่าที่อาร์เจนตินา ก็คือมีการประกาศออกมานั่นนั่นก็คือนี่แหละฮะถึงถึงได้บอกว่ามันมันเป็นอะไรที่มันหน่อมแนมอะ ในส่วนของ เอฟ ไอ เอ็ม เนี่ยโดนโดนโจมตีกันเยอะพอสมควร จะสังเกตได้เลยนะฮะว่าเฟรดดี้สเปนเซอร์เนี่ยโดนโจมตีมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับ กรณีของทั้งฟาบิโอควาตาราโรกรณีของทั้ง นาคากามินะครับที่ไปปะทะกับทั้งอเล็กลินทั้งฟานเจโกบัญญายา ก็นักแข่งก็บาดเจ็บตัวเองก็บาดเจ็บไป แล้วมันก็มีกรณีนี้นะในรู้สึกว่าจะอย่างกรณีของดูคาติอย่างเงี้ย กรณีตั้งแต่ไอเนบาสตินี่นะครับเจอลูก้ามารินี่ไปกวาดเข้า หรือแม้กระทั่งในส่วนของกรณีฮอเฮมาตินไปกวาดอเล็กซ์มาร์เกสอย่างเงี้ย จริงอยู่ว่านักแข่งก็อาจจะไม่ได้อะไรกันหรอกก็อาจจะจบไปแล้วเนี่ย แต่หลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะนะฮะทำไม สจวตชุดนี้นะมันถึงดูเหมือนการตัดสินมันบางทีก็พิจารณานานบางทีก็ตัดสินแบบค้านสายตา บางทีก็คิดว่าน่าจะแบบว่าออกมามุมนี้แต่เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย นะครับ ตรงนี้เลยทำให้เรียกว่าโดนเพ่งเล็งเยอะมากก็ไม่แน่ใจว่าท่าทีของเฟรดดี้สเปนเซอร์นะครับ จะเป็นยังไงนี่คืออดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่นะครับในยุคที่นักแข่งอเมริกาครองเมืองในเมื่อก่อนเนี่ยยุค แปดสิบ ถึงยุค เก้าสิบ เนี่ย ตอนนี้แกก็ได้มาทำหน้าที่นะครับทุกคนครับรู้สึกว่าจะมีผู้แทนนะครับฟังเสียงน่าจะใช่นะครับมาหาเสียงมาอะไรอยู่ประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยเสียงดังแทรกมาผมก็หยุดไม่ได้นะฮะผมต้องคุยกับเพื่อนๆต่อถ้ารบกวนก็ขออภัยกันนะครับ ในตรงนี้ก็นะครับรอดูว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้วันที่สิบเก้าแล้วใช่ไหมฮะ มันก็เหลืออีกนู่นในวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ก็จะเป็นสนามที่เฮเรสสนามที่สี่ ดังนั้นในตอนนี้ผมขอเดาว่าคงจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งสัปดาห์หรอกฮะ มันจะต้องมีข้อสรุปมันจะต้องออกมา อืมนะครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงฮะ ความเห็นของตรงนี้เนี่ยตามจริงผมเห็นใจ Honda นะครับประเด็นนี้เนี่ย แม้ผมจะเคยออกตัวว่าโอเคมาร์คก็ผิดเต็มๆ ไอ้เรื่องที่ผมออกตัวเนี่ยผมผมขอเท้าความก่อนที่หลายคนมาด่าผมที่เสียหายในเมื่อก่อนเนี่ย ก็คือผมออกตัวว่ามาร์คก็คือทำผิด นะครับแล้วก็ควรที่จะมีบทลงโทษอะไรนั่นก็คือมันไม่ได้ว่าเกี่ยวกับคำตัดสินแล้วก่อนหน้านั้นผมก็เห็นปุ๊บผมก็ต่อให้จะเป็นใครก็ตามไม่ใช่มาร์คหรอกจะเป็นเป๊กโก้ชนแฟบชนท็อปกันชนใครชนเนี่ยถ้าเกิดว่ากรณีเคสแบบนี้ผมก็มองว่าผิดแหละถูกป่ะฮะ แต่ตอนนั้นพอพอ คำตัดสินออกมาเนี่ยมันมันทำให้เราตั้งคำถามเครื่องเครื่องหมายคำถามนี่เต็มหัวไปหมดเลยว่าเฮ้ยนะครับทำไมมันออกมาแล้วคุณมาเปลี่ยนใช่ไหมอ่าออกมาแล้ว มันดูไม่แฟร์กับฝ่ายนั้นฝ่ายนี้อะไรอย่างนี้ไง ก็คือคนที่เสียผลประโยชน์ไปเขาก็รู้สึกไม่ดีเราก็จะไปมองว่าเฮ้ย มันทำไมคุณโวยวายเกินจริงอย่างนู้นอย่างนี้อะไรต่างๆไปไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะฮะ เราก็ต้องมองคือคือนักแข่งเนี่ยผมไม่ได้มองแต่มาร์คมาร์เกซจะย้ำนะผมมองทุกคนนั่นแหละว่าก็มีโอกาสที่จะเป็นทั้งผู้ที่ถูกกระทำและก็ผู้ที่ไปกระทำคนอื่น ใช่ไหมครับ อ่าถ้าเราเราติดตามมาเราจะได้เห็นอย่างเอาง่ายๆอย่างกรณีของฮอเฮมาตินอย่างเงี้ย อ่าในวันหนึ่งเขาได้รับผลกระทบจากมาร์คมาร์เกซ พอมาอีกวันหนึ่งเขาก็ไปทำน้องชายของมาร์คอะไรอย่างเงี้ยเกมการแข่งขันมันก็จะเป็นไปในแบบนี้เพียงแต่ว่า การใช้ถ้อยแถลงถ้อยคำของสจวตหรือว่ากรรมการในสนามเนี่ยนี่แหละครับที่ที่ที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์เอาซะเลยมันไม่ค่อยแฟร์กับ กับทุกฝ่ายนั่นแหละครับ มันก็หลอกให้พวกเราเนี่ยต้องมาทะเลาะกันเองคือเราไม่ได้เสียผลประโยชน์อะไรหรอกเพราะว่าเราเป็นแค่ เอฟ ซี ที่อยู่หน้าจอเนี่ยแต่พวกที่เขาเสียผลประโยชน์จริงๆคือนู่นนะครับนักแข่งทีมงานนู่น กับความไม่เด็ดขาดนะครับกับการตัดสินที่มันทำให้คลางแคลงใจ แล้วอย่างนี้มันจะไป มันจะไปอ้างอิงยังไงล่ะในอนาคตถูกไหมฮะ อ่า มันจะไปบอกว่าเอ้าทำไมแบบนั้นไม่โดนทำไมแบบนี้ไม่โดนทำไมคราวนี้ทำไมถึงเร็วจังเฮ้ยทำไมคราวนี้ถึงช้าจัง อะไรทำนองเนี้ย มันก็จะมี มีอยู่เรื่อยๆ เนี่ยถ้าใครได้ติดตาม เอฟ วัน Formula วัน ก็จะเห็นนะครับว่า ทั้งสจวตของทางฟอร์มูล่าวันก็เจอวิพากษ์วิจารณ์เจออะไรจนต้องแบบว่ามีการ ปลดมีการอะไรไปเลยนะฮะเออมีการเอาทีมงานใหม่เข้ามาอย่างเงี้ย นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ผมก็อยากจะเห็นอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนผมเข้าใจแหละนะฮะว่าแต่ละสนามมันก็จะมีสจวตที่วนเวียนกันมาตัดสินเนี่ยคงคงไม่ใช่ว่าคนเดียวรับผิดชอบทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสนามหรอกรวมทั้งสปรินต์ด้วยเนี่ยอยากอยากจะเห็นนะครับว่า ถ้อยแถลงอะไรที่มันเป็นการบ่งบอกว่าสจวตผิดนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าคุณไปตัดสินเฮ้ยนักแข่งผิดอย่างเดียวเฮ้ยคนนั้นคนนี้ผิดอะไรอย่างเดียวแล้วคุณเองเนี่ย คนที่เอาโทษไปให้นักแข่งเนี่ย คุณเองก็มีส่วนผิดเหมือนกัน ก็อยากจะเห็นตรงนี้ด้วยนะครับ แต่มันถ้อยแถลงเนี่ยมันมันไม่ได้อะไรเลยหลายครั้งหลายคราวที่ผ่านมาจริงๆผมไม่อยากจะพูดถึงประเด็นนี้สักเท่าไหร่นะแต่พอมันเห็นบ่อยครั้งแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าสจวตชุดนี้เนี่ยมัน ทำงานมา มามานานหรือยังนะครับ อ่าแต่ถ้าเป็นเฟรดดี้สเปนเซอร์เนี่ยก็คือพักใหญ่แล้วล่ะแต่ทีมงานของเขาอ่ะผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่า ชื่อว่าอะไรนะครับ อ่าสจวตในในสนามในตอนนั้นในมุมนั้นอะไรเงี้ยถึงถึงได้อะไรอย่างนี้ นะก็ถือว่าตรงนี้น่าได้ตามต่อเป็นอย่างยิ่งที่ข่าวที่สื่อสเปนเล่นเนี่ยก็เหมือนประมาณต้องยอมกลืนน้ำลายตัวเองเพราะว่า เจอกดดัน พอเจอกดดันแล้วเหมือนมันฟังไม่ขึ้นไงแล้วคุณไปแก้ไขกรณีของโมโตทรีเนี่ยฮะดาวิดมุนโยสเนี่ย คุณไปแก้ไขเนี่ยมันมันถึงมันถึงเลยถูกคือเราเราก็เข้าใจสจวตในส่วนหนึ่งครับ เราเข้าใจในส่วนหนึ่ง เข้าใจว่าไม่อยากให้จะเป็นกรณีซ้ำรอยเหมือนมาร์คแต่ กรณีตรงนี้ที่ผู้คนสงสัยเนี่ยก็คือ ของมาร์คเนี่ยมันยังยื่นอุทธรณ์ไม่เสร็จไงแล้วแล้วคุณมามาแก้ไขกฎในระหว่างนี้เนี่ย นี่แหละฮะจากปกติตอนแรกที่ Honda เขาเขายื่นไปบอกว่าเขาบอกว่าต้องการความกระจ่างว่า กฎเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้เหรอ เอออยู่ๆคุณ ส่งบทลงโทษไปแล้วอีกสองวันต่อมาอ้าวคุณไปเจอ การเรียกว่ากดดันเจอทางโน้นทางนี้กดดันมาเว้ยตัดสินทำไมไม่ถูกไม่อะไรยังไงเขียนอะไรมาไม่ครบอะไรหรือเปล่าเนี่ยแล้วอยู่ๆคุณอ่ามาเหมือนเล่นขายของไงเปล่าอย่างเงี้ย Honda เขาก็ไม่ยอมอ่ะ พอมาถึงตรงนี้ Honda จะยื่นอะไรอีกหรือเปล่า คือถ้าเกิดว่า Honda ถ้าถ้ามีการประกาศออกมาผมก็ไม่แน่ใจว่าจะประกาศแบบไหนรูปแบบไหนยังไงเนี่ยออกมาแล้วถ้า Honda ก็เสียประโยชน์ว่าไม่ยังยังไม่จบฮะผมว่าเขาจะต้องยื่นอีก อ่าเขาจะยื่นเราก็เอากรณีของตรงเนี้ยมามาแก้กฎ ใช่ไหมล่ะ โอ้นะครับถือว่า วุ่นวายวุ่นวายเลยทีเดียวนะฮะจะบอกว่าอะไรเป็นเหตุเรื่องผมไม่แน่ใจเหมือนกันล่ะเพียงแต่ว่า มันก็ทำให้นี่ขนาดว่าเกมแข่งขันยังไม่ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับมันก็มีมีสีสันนะ อันนี้ผมคิดแบบขำๆนะครับอย่าถือสาว่าความกันนะเอ๊ะหรือว่าเขาตั้งใจอยากให้มันดราม่าเฉยๆเพื่อนๆนะ <laughs> คิดไปได้เนาะ เออผมคิดไปอย่างนั้นแหละเพราะว่า อยากให้มันมีกระแสมีอะไรไปยังไงแต่เราไม่รู้นะครับว่าที่มาร์คไปถามเนี่ยที่สื่อสเปนเขาเล่นเนี่ยมาร์คไปถามย้ำแล้วย้ำอีกในทีมงานเนี่ยว่า เออตกลงผมได้รับ รับโทษที่ไหนกันแน่อะไรเงี้ยใช่ไหม แต่อยากจะรู้ว่าที่ไปถามย้ำๆเนี่ยเพราะว่าเขาถ้าเกิดว่าได้รู้ว่าบทลงโทษมันเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยเขาจะไม่ผ่าตัดถ้าถ้ามันไม่เป็นแบบตามถ้อยแถลงหรือเปล่า ถ้ามันเป็นแบบนั้นน่ะเราเราคิดตามนะครับ แม้ว่าเขาจะมีแผลแตกหักอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่า โอเคล่ะนะครับในมาร์กเนี่ยหายไปสองสนามไงมันก็เลยรู้สึกว่า Honda เหมือนเหมือนรู้สึกเสียหาย หายไปที่อาร์เจนตินาแล้วก็มาหายไปที่สนามเก่งที่อเมริกา แฟนๆของ Honda ก็อาจจะตั้ง อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะครับเมื่อ มันเกิดเหตุการณ์แก้ไขกฎเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเห็นผลงานของผู้ชนะก็คืออาเร็กรินส์นะครับ รินเนี่ยก็คือเขาเก่งที่นี่อยู่แล้วก็เข้าใจ แต่เขายังเพิ่งมาขับ Honda เองนะครับแล้วเขาก็เป็นแชมป์คว้าแชมป์ได้เนี่ย อาจจะมี เอฟ ซี ของ Honda บางคนแอบคิดไกลคิดลึกว่าโอ้ถ้ามาร์กยังอยู่นะต่อให้มือจะเจ็บอยู่ต่อให้ร่างกายจะไม่พร้อมอะไรยังไงเนี่ย มันน่าจะสร้างความแตกต่างอะไรได้ไหมอย่างเงี้ยมันจะแอบคิดกันไปถูกป่ะ นะครับนั่นก็ถือว่า เอฟ ไอ เอฟ ไอ เอ็ม ตอนนี้นะครับสจวตเลยนะฮะเออพุ่งตรงไปที่สจวตของ เอฟ ไอ เอ็ม เนี่ยโอ้คงจะแบบว่าปวดหัวพอสมควรนะครับกับการที่จะต้องเตรียมรับ ผมเชื่อว่าเนี่ยฮะคุณกำลังร่าง เรียกว่าแถลงการอยู่แล้วในตอนนี้หรือจะร่างแล้วผมไม่ทราบหรอกเขียนให้มันดีๆนะเอาให้มันดีๆมีคนที่จะจ้องที่จะจะเล่นคุณเยอะอยู่แล้วประเด็นที่คุณมีเนี่ยมันเกิดกับมาร์ค มาร์เกซนะครับนักแข่งที่มี เอฟ ซี มีแฟนคลับเยอะแล้วก็ Honda ก็เป็นทีมใหญ่ทีมที่มีคนเชียร์คนอะไรเยอะเหมือนกันแม้พวกเขาจะห่างหายจากความสำเร็จไปพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยก็ตามเนี่ยแต่อะไรที่เกี่ยวกับ Honda อะไรที่เกี่ยวกับมาร์คเนี่ยมันมันมันย่อมถูกเพ่งเล็งนะฮะจาก ทุกฝ่ายละไม่ใช่แค่ เอฟ ซี อย่างพวกเรา ถ้ามาอีกในแบบนี้ ถามว่าใจจริงผมผมอยากเห็นอะไรผมอยากเห็น คำจะเป็นคำอธิบายจะเป็นคำขอโทษคำอะไรก็แล้วแต่ที่ บ่งบอกว่าการทำงานของคุณมันเป็นยังไงเนี่ยผมอยากเห็นตรงนี้ ผมอยากให้แถลงออกมา คือจะแถลงส่วนตัวหรือยังไงก็แล้วแต่ละฮะ อืมก็เข้าใจว่ามันกลืนน้ำลายตัวเองเนี่ยมันเจ็บปวด <laughs> เข้าใจอยู่แต่อย่างน้อยๆก็คือให้คุณได้แสดงจุดยืนว่าโอเคนะครับทุกคนมันก็มีสิทธิ์พลาดพลั้งได้นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าพอพลาดแล้วคุณก็ไปแก้ไขอะไรต่างๆคุณบางทีเจอกระแสสังคมมาอีกด้านกระแส เอฟ ซี กระแสอะไรก็แล้วแต่มาอีกด้านหนึ่งปุ๊บเนี่ยคุณ เหมือนวิ่งไปอีกด้านหนึ่งไปแก้อีกด้านหนึ่งอย่างเงี้ยมันมันมันก็ไม่ใช่นะทุกคนนะดังนั้นก็รอดูนะครับสำหรับผมผมมองว่าคงไม่เกินหนึ่งสัปดาห์คงจะได้เห็นนะว่าจะเอาอย่างไรกันแน่เพื่อนๆนะครับก็เอาคอมเมนต์กันเบาๆหน่อยก็ได้นะครับถ้าใครที่จะเชียร์มาร์คหรือไม่เชียร์มาร์คอะไรยังไงตอนนี้อย่าไปโจมตีว่ามาร์คจะผิดไม่ผิดตรงนั้นประเด็นนี้ให้จบนะครับถ้าจะโจมตีให้ไปโจมตีสจวตไปโจมตี เอฟ ไอ เอ็ม นู่นนะครับไปว่าถึงผู้ที่เกี่ยวข้องที่ทำให้มันดราม่านู่นคงไม่เกี่ยวกับนักแข่งแล้วนะครับ